สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาข้าวที่เราหวังจะให้แตกกอนะครับ ผมขอถามคุณก่อนว่า การที่เราจะทำให้ข้าวแตกกอเนี่ย มันต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะ ก็คือดินคุณเนี่ย ต้องมีอินทรีย์วัตถุนะครับ อินทรีย์วัตถุก็คือพวกมูลสัตว์จำนวนเยอะนะครับ ดินคุณต้องร่วนซุยร่วนซุยระดับไหนร่วนซุยระดับที่มือคุณ ก็สามารถขยี้ดินได้นะครับหนึ่งเรื่องแล้วก็ดินคุณ ต้องมีความชื้นเพียงพอนะครับ ความชื้นเพียงพอก็คือว่าโดนฝนแล้วดินไม่แน่น โดนฝนแล้วดินไม่มับ โดนฝนแล้วดินยังสามารถร่วนซุยอยู่ คล้ายๆดินดอนนะครับ แล้วก็อย่างที่สาม คุณต้อง ควบคุมหญ้าในแปลงนานั้นได้นะครับ และการจะทำให้แตกกอเนี่ยไม่ใช่จะทำให้แตกกอแค่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ คุณต้องทำให้มันแตกกอได้ทั้งแปลง นะครับ ความหมายง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยคุณทำแตกกอได้เพียงแค่หนึ่งงานเนี่ยกับที่เหลือมันมันไม่แตกกอมันไม่งามมันไม่พุ่งเนี่ย สรุปแล้วคุณจะเสียพื้นที่ สามงานเนี่ยโดยเปล่าประโยชน์นะครับเพราะว่ามันจะได้ดีแค่งานเดียวฉะนั้นมันก็จะเอางานเดียวเนี่ยไปถัวเฉลี่ยกับอีกสามงาน แล้วผลผลิตมันถึงได้ไม่ดีไงครับ แต่ถ้าคุณทำให้มันแตกกอได้ทั้งหมดหนึ่งไร่เลยเนี่ยคุณจะได้ผลผลิตเต็มร้อยนะครับอันนี้คือความหมาย ไม่ใช่ว่าการจะทำให้ข้าวแตกกอมันทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ฝันครับผมบอกเลยว่ามโนฝันกันทั้งนั้น ในความเป็นจริงแล้วนาสิบไร่เนี่ยคุณจะทำดินให้เหมือนกับอีตรงที่มันแตกกอได้หมดเนี่ย คุณฝันครับ เพราะว่าคุณลองมองนะว่าหลังจากที่ข้าวแตกกอตรงงามๆสวยๆเนี่ยคุณเจอปัญหากับอะไรบ้างนะครับหนึ่งแมลงกินใบนะครับหนอนแดกแมลงแดกเพี้ยลงนะครับอีตรงแตกกอคุณอะนะครับเพราะมันงามมันสวยมันบึ๊บนะครับคล้ายๆนาลมอ่ะปัญหามันเยอะ แล้วก็ผมจะบอกเลยว่าปัญหาที่คุณจะเจอหลังจากที่คุณชอบทำให้ข้าวแตกกอกันเนี่ย ถ้าบัวลงนะครับถ้าบัวลง หนอนกอลง เพี้ยลงหมดกอครับ คุณจะไปหวังว่าตรงนั้นมันมีสามสิบต้นนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะกับคนที่เอาโดยรวมตรงนั้นอ่ะ ในเหลี่ยมเท่ากันเนี่ยกับการแตกกอเนี่ยอาจจะน้อยกว่าแต่คุณจะสูญเสียหลังจากแมลงเข้าทำลายเนี่ยน้อยกว่านะครับการแตกกอข้าวเนี่ยถ้าแมลงเข้าทำลายจะสูญเสียเยอะกว่า ฉะนั้นก็ต้องถามก่อนว่าคุณเลือกได้คุณจะเอาแตกกอหรือไม่แตกกอแต่ผมจะบอกไว้อย่าง มากต้นก็มากรวง นะครับ ฉะนั้นคิดให้ดีนะครับ และปัญหาใหญ่ของการทำให้ข้าวแตกกอก็คือหญ้านะครับเราทำให้ข้าวแตกกอได้แต่หญ้ามันเยอะนะครับหรือว่าคุณจะแก้ปัญหายังไงให้ข้าวมันแตกกอแล้วไม่มีหญ้า เดี๋ยวผมค่อยเข้าประเด็นให้ฟังนะครับว่ามันมีวิธีทำยังไง ผมมาพูดถึงข้อเสียก่อนนะครับ ฉะนั้นเราเป็นนาหวาน หวานให้มันหนาครับ หนาก็คือว่าไม่ได้หนาจัดนะครับหนาจนโอ้โหยิบเลยยังกระตกก้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะครับก็คือหนาเนี่ยมันต้องพอดีพอดีก็คือว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมต่อไร่เนี่ยอันนี้เรียกว่าพอดีนะครับส่วนหนึ่งกิโลกรัมสิบกิโลกรัมต่อไร่ยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่อันนี้มันบางเกินนะครับ คุณต้องเผื่อเสียเผื่อนก เผื่อหอยเผื่อแมลงเผื่อหนูลิงนะครับเยอะแยะปัญหามากมายแต่เราดันมองว่าเราหว่านหนาแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าฝนทิ้งช่วงเนี่ยคุณต้องหักลบด้วยนะครับว่าข้าวคุณอ่ะ มันเสียนะครับเสียจากแล้งมั่งนะครับเสียจากนกเสียจากมด เสียจากหนู นะครับแล้วแถมยังจะมาโดนน้ำท่วมตายหรือว่าข้าวอาจจะเป็นขี้ลีบ ข้าวอาจจะครึ่งเม็ดการงอกต่ำ แล้วคุณคิดอย่างว่าถ้าฝนมันทิ้งช่วงมันแล้งเนี่ยจากข้าวหนาๆเนี่ยมันตายไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณหมดเลยนะครับคือในนาเนี่ยคุณจะเหลือหลองแหลงเลยนะครับ แต่ถ้าคุณหว่านหนาปั๊บเนี่ย ถ้ามันเสียไปสักห้าสิบเนี่ยคุณจะเหลือห้าสิบแน่ๆนะครับกลับกลายเป็นพอดีนะครับนี่แหละคือปัญหาที่ผมอยากให้พวกคุณคิด นะครับวิเคราะห์ คือผมไม่รู้หรอกว่าโอ้การทำข้าวเนี่ยต้องหว่านบางๆเพื่อให้ข้าวแตกกออันนั้นนะมันก็ถูกแต่คุณลองหว่านให้มันบางดูสิข้าวมันไม่เดินกอหรอกครับ การจะทำให้ข้าวเดินกอคุณต้องดำ นะครับคุณต้องหยอด ระยะการหยอดการดำเนี่ย มันต้องห่างกันประมาณนี้นะครับนี่ ก็คือผมไม่รู้หรอกกี่เซนนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำต้นข้าวเนี่ยให้มันห่างได้หนึ่งคืบเนี่ย ยังไงมันก็แตกกอเนี่ยกอมันจะอยู่ประมาณนี้ครับแล้วมันจะชนกันพอดี เนี่ยแล้วมันจะเหลือช่องว่างนะครับแมลงน้อย แต่หญ้าคุณจะต้องคุมแห้งนะครับ ก่อนที่คุณจะดำเนี่ยหรือว่าหยอดเสร็จเนี่ยคุณจะต้องคุมแห้งไม่ใช่ว่า ปล่อยตามธรรมชาติแล้วมาฆ่าทีเดียวหญ้ามันกินหมดนะครับ และดินคุณมันก็ต้องฟูก็คือไถแล้วคุณก็ต้องมาปั่นปั่นเสร็จแล้วคุณก็ต้องมาหยอดต้นทุนมันเยอะไหมนะครับการจะทำนาหยอดเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะหยอดก็หยอดนะครับผมให้มองถึงต้นทุนนะครับ มาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยการทำนานาหยอดเนี่ยต้นทุนมันมีอะไรบ้างมาถึงปุ๊บคุณไถและสามร้อยนะครับถูกไหมอ่าเอางี้ไถสองร้อยห้าสิบผ่านเจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยนะครับบวกค่าปั่นอีกเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่ละครับไร่ละห้าร้อย แล้วบวกค่าหยอดอีกสองร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับข้าวปลูกยังไม่ต้องคิดเพราะว่าเราเก็บไว้เองนะครับอันนี้เอาสามอย่างนี้ก่อนรอไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทคุณต้องฉีดยาคุมแห้งอีก นะครับอีกไร่เลยประมาณร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยนะครับก็ตกเป็นเก้าร้อยห้าสิบบาท แล้วคุณก็ไม่ได้เงินภัยแล้งแล้วนะครับได้เงินประสบภัยแล้วแต่กลับกลายเป็นแจก ปุ๋ยคนละครึ่งแทนนะครับก็คือแจกปุ๋ยให้คุณหนึ่งลูก แต่คุณต้องฟักเงินในกระเป๋าของคุณไปอีกห้าร้อยนะครับซึ่งมันไม่เรียกมันไม่ได้เรียกว่าแจกนะครับแต่มันเรียกว่า เราต้องเอาเงินตัวเองออกไปใช้เฉยๆนะครับเหมือนพูดง่ายว่าเราเอาเงินตัวเองไปซื้อปุ๋ยให้ถูกลงความหมายนะครับ คิดง่ายๆเลยฉะนั้น คุณโดนไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับไม่รวมยาคุมนะตีว่าถ้าบวกยาคุมแห้งไปด้วยคุณจะโดนไปเกือบไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับยังไม่เห็นอะไรเลย นะครับแต่ถ้า เราใช้การหว่าน นะครับไม่หวังแต่กอแต่หวังแค่ว่าหนึ่งต้นเนี่ยเราเอาแค่สี่ต้นห้าต้นหรือเจ็ดต้นแค่นั้นพอนะครับไม่ก็ไม่ต้องถึงสิบหรอกนะครับเดี๋ยวรวย เอาแค่ว่าหว่านพาวๆเนี่ยไร่ละยี่สิบเจ็ดกิโลเนี่ยหรือว่ายี่สิบห้ากิโลเนี่ย แล้วคุณก็หวังให้กอมันแค่นี้พอเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่ตามเขานะครับ คุณไถสามร้อย นะครับคุณปั่นหว่านหว่านก็หกสิบบาท นะครับหรือว่าห้าสิบบาทหว่านห้าสิบบาท บวกกับค่าปั่นก็เป็นเท่าไหร่ครับสามร้อยตีว่าคุณหมดแค่หกร้อยคุณไม่ต้องไปเสียค่าถัวเฉลี่ยในการหยอดเหยิดอีก นะครับ ก็คิดเอา นะครับว่าคุณจะอยากได้ข้าวที่แตกกอ หรือคุณอยากจะได้ ข้าวที่หวานแบบเหมือนหวานสำรวยแต่ผลผลิตต่างกันแค่สิบถังยี่สิบถังคุณก็เลือกได้ อันนี้ไม่ได้พูดว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะพี่ผมทำมาแล้ว เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูด้วยนะครับหรือว่าจะไปดูกันเลยไหมล่ะว่าไอ้ข้าวที่มันจะแตกกอดีเนี่ย ดินมันต้องซุยเหมือนดินแดงดินดอนพี่ ดินเหมือนดินบนปวกอะนะครับดินจอมปลวกดินปวกเนี่ยมันจะแตกกอดีนะครับ และหนึ่งน้ำคุณต้องห้ามขังก็คือวิทน้ำให้ท่วมเสร็จแล้วปล่อยแห้งเลยข้าวจะแตกกอดีหนึ่งเรื่องนะครับแล้วหลังจากน้ำท่วมแล้วปล่อยแห้งแล้ว ดินตรงนั้นอ่ะมันจะต้องไม่แน่นไม่จับผนึก นะครับก็ซึ่งมันจะต้องไปสอดคล้องกับพวกอินทรีย์นะครับหรือว่าพวกใต้โคนต้นไม้ที่มีใบไม้เยอะๆนะครับ อันเนี้ยก็คือจะทำให้ข้าวแตกกอ นะครับ คล้ายๆดินไผ่อะพี่ดินต้นไผ่อะไรพวกเนี้ยงามไอ้พวกเนี้ยแตกกอแน่นอน แล้วสิ่งที่สำคัญ นะครับ ก็คือว่า คุณจะมานะทำกันกี่ไร่อะสมมุติว่า ผมทำอยู่ สี่สิบห้าสิบ ไร่เนี่ย ผมจะหยอดผมจะดำเนี่ยต้นทุนมันสูง นะครับสูงมากด้วยแล้วผมก็อยากจะบอกนะอยากจะบอกนะครับว่าการทำข้าวแตกกอการทำข้าวให้มันดูเป็นแถวสวยเนี่ย ผมมองว่า มันทำไว้สำหรับขายพันธุ์ข้าว นะครับ ทำเพราะว่า อยากให้มันดูสวยนะครับ เขาเรียกว่าทำขายวิวอ่ะพี่ทำแบบชมวิวดูบรรยากาศวิวแปลงนาดำที่มันสวยๆเหมือนช่วงตามกระแสนะครับ รวงมันก็สวยทุกอย่างมันก็สวยมันดูสะอาดตานะครับมันไม่ได้เหมือนนาหวานที่มั่วซั่วไปหมดนะครับดูไม่เป็นระเบียบ นะครับแต่ผมให้คุณนึกถึงผลผลิตกับต้นทุนที่คุณลงไปนะครับคุณเถียงมาก็ได้ถ้าคุณมองว่ามันมันไม่จริงที่ผมพูดเนี่ยก็คือว่า ข้าวนาดำเนี่ยราคาถูกลงทุนน้อยกว่านาหวานคุณเถียงมาเลยนะครับผมพูดเลยว่าไม่มีหรอกครับไอ้นาดำหรือว่าไอ้นาหยอดเนี่ยมันจะถูกกว่านาหวาน มีแต่แพงขึ้นทั้งนั้นนะครับถึงมันจะใช้ข้าวปลูกน้อยก็ตามนะครับเพราะว่าข้าวปลูกเราเนี่ยเราเก็บไว้เองนะพี่เราไม่ได้ไปซื้อข้าวปลูกทุกๆปีนะครับมะลิเนี่ย สามารถเก็บข้าวปลูกเนี่ยได้สามปีนะครับคล้ายๆอ้อยเลยเก็บตอได้สามตอนะครับก็คือคุณไปซื้อข้าวปลูกมาหนึ่งปีเสร็จแล้วคุณหว่านนะครับปีต่อไปคุณก็เก็บพันธุ์ไว้ได้นะครับแล้วก็หว่านแล้วก็หว่านปีที่สองเนี่ยคุณก็เอาพันธุ์ปีที่สองเก็บพันธุ์ไว้ปีที่สามแล้วปีที่สามคุณก็ต้องไปซื้อใหม่ นะครับ หรือว่าคุณจะเอาไปแลกกับพันธุ์เจ้าอื่นก็ได้นะครับพี่น้องเราหรือไงเนี่ยเราก็ไปแลกกับเขาเอานะครับก็คือเอาข้าวของเราที่เม็ดแดงเนี่ยไปแลกนะครับไปแลกเพื่อเขาจะได้เอาไปสีแล้วเราเอาแปลงนาที่สะอาดของเขาเนี่ยมามาซื้อหรือว่าเติมเงินให้เขาสักหน่อยนะครับแทบจะลงทุนน้อยคุณจะไปมองว่า คืออันนี้มันสำหรับคนที่ไม่ได้เก็บพันธุ์นะครับแล้วก็คุณจะทำดีไปเอาอะไรนะครับในเมื่อจุดประสงค์สุดท้ายอ่ะ เราก็ไม่ได้รู้ราคานี่ครับว่ามะลิเนี่ยมันจะเกียนละกี่หมื่นหรือจะเกียนละถึงหมื่นหรือเปล่า แล้วยุคเนี้ยมันยุคที่ไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับบางทีตอนนี้ราคาข้าวปีอาจจะแพงแต่เดี๋ยวตอนเก็บเกี่ยวข้าวเริ่มทยอยออกราคาอาจจะเหลือแค่ เก้าพัน เราทำดีบำรุงดีไปสุดท้ายราคามันไม่ได้ต้นทุนในการลงทุนมันสูงนะครับมันไม่ได้เหมือนนาปังนะพี่ที่ว่าเรารู้ว่าราคามันอยู่ที่เกียนละ หนึ่งหมื่น เกียนละ เก้าพัน แต่ไอ้ข้าวปีเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับปีกายผมโดนผมได้แค่ เก้าพัน เอง นะครับปีก่อนนู้นหนักเลย แปดพันเจ็ดร้อย เห็นไหมครับข้าวปีเท่ากับข้าวปัง นะครับ คือถ้ามีน้ำ ถ้ามีน้ำมีน้ำบ่อมีที่ดีๆสวยๆแบบผมเนี่ยผมไม่ทำหรอกนาปีอ่ะผมทำนาปังนะครับแต่ถ้าเรามีนาดอนมีนาไม่ดีเนี่ยเราถึงได้ไปเลือกทำนาปีเพราะว่านาปีมันอึดนะครับหรือว่าข้าวไวแสงเนี่ยมันอึดเราถึงได้แห่ไปทำ นะครับ นะฉะนั้นอยากจะให้ข้าวแตกกอ หนึ่ง ดินคุณต้องมีอินทรีย์นะครับ สอง ส่วนใหญ่จะทำได้ต้องเป็นดินร่วนเหนียวนะครับ หรือว่าร่วนทราย สาม คุณต้องมีน้ำหล่อ แล้วก็ปล่อยออกนะครับ หล่อปล่อยออก คือหล่อน้ำปุ๊บใส่ปุ๋ย แล้วคุณก็ทิ้งแช่ไว้เจ็ดวันปล่อยออกนะครับ ทิ้งไว้แค่นี้ เดี๋ยวมันจะแตกกอเดินกอไล่ไปเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายดินมันต้องไม่แน่น ถ้าดินแน่นปุ๊บเนี่ย มันยังไงก็แตกกอไม่ได้พี่ โดยเฉพาะดินเหนียวจ๋าเนี่ย ดินเหนียวตกผนึกยังไงก็แตกกอไม่ได้ เดินกอไม่ได้ และคุณต้องแก้ปัญหาหญ้าให้ได้ ไม่งั้นข้าวมันจะเดินกอได้ไง หญ้ามันกินหมด ไม่เชื่อลองถามคนที่หว่านบางดูก็ได้ ผมถึงบอกให้หว่านหนา ถ้าคุณหว่านถังครึ่งเนี่ย ผมบอกเลยว่าหญ้ามันกินนาคุณหมดนะครับ หญ้ามันก็แดกไปหมด ข้าวก็ดูบางไปเลย คราวนี้ก็ไม่ได้ผลผลิตอีกนะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยเนี่ย มันก็ใช้พอกันพี่ไม่ได้ใช้เยอะกว่ากันเลยนะครับ จะหว่านบางจะหว่านหนา จะทำหยอด จะทำอะไรเนี่ย มันก็ใช้ปุ๋ยเท่ากันหมดอะพี่นะครับ ก็ฝากไว้คือถ้าคุณทำดินไม่ดีไม่ฟูจริงอะ คุณไม่มีทางทำให้ข้าวแตกกอได้ แล้วถ้าคุณไม่มีน้ำ คุณรอแต่เทวดาเหมือนที่เราทำกันอยู่เนี่ย ไม่มีทางทำให้แตกกอได้หรอกครับ ส่วนใหญ่คานที่ทำให้ข้าวแตกกอสวยเนี่ย มันก็ทำได้แค่เป็นบางจุดเป็นบางกลุ่ม มันไม่ได้ทำได้ทั้งนา ไม่ได้ทำได้ว่าโอ้สิบไร่เนี่ยทำให้แตกกอได้หมดสิบไร่ซะเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่มันจะแตกเฉพาะไอ้ที่ลมๆ ที่ลุ่มๆ ที่ดินฟูๆ หน้าหน้าเลนเยอะๆนะครับ เออ ถ้าคุณไปเอาดินดอน เอาดินหน้าดินเยอะๆมาถมมาลายเนี่ย เออ ผมไม่เถียงเลยอย่างนั้นนะ มันแตกแน่นะครับ ฉะนั้น อันนี้ต้นข้าว คุณต้องทำน้ำให้อยู่ระหว่างราก รากกับข้อข้าวหน่อยดิ ถ้าคุณทำอย่างนั้นอ่ะ มันจะเดินกอตลอดนะครับ ลองดู วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง รับฟัง รับชมนะครับ คลิปเรื่องการแตกกอนะครับ ว่าอย่าหลงมากนะครับ ว่าจะให้มันแตกกอใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ย ผลผลิตมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกครับ มันแค่ดูสวยนะครับ